ในความเห็นพี่พศคิดว่าค่าแรง300สมเหตุสมผลไหม
ไม่
น้อยไปไหมหรือว่า
พูดไปเขาจะด่าฉันไหมฉันรู้สึกว่า
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
ไม่สมเหตุสมผลเธอคิดดูว่าไข่ฟองเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
อ่ะ
ไข่ฟองเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
5 บาทอ่ะ5 บาท
เฮ้ยเกินแล้ว
หรอ7 บาท
ใช่ไหม
ผมรู้แต่ว่าถ้าสั่งพวกแก๊ปไลน์แมนถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วเพิ่มไข่20
ประมาณ
บาท15 บาท 20 บาทนะ
เธอ 300แป๊บเดียวนะทำ
ไม่แต่เอาจริงๆนะถ้าสมมติว่าเรา
ก็ตกเดือนละ
ต้องจินตนาการว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะได้ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะเราก็ต้องอยู่ให้ได้เข้าใจปะคือถ้าวันหนึ่งเราได้แบบแค่300จริงๆเราก็อยู่ได้อะ
9,000
แต่มันไม่พอใช้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันแพงหมดไง
มันก็ต้องอยู่ แต่มันไม่พอ ใช่
ตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้50 บาทนะ40 บาท70
ไม่มี
บาทพิเศษ
โอ้โห
เธอคิดดู
จริง
เบอร์เกอร์200-300บางเจ้า 500
โห
ไม่เราเนี่ยเราไม่กินได้ไงพวกเบอร์เกอร์เราไม่กินก็ได้แต่ข้าวอย่างเงี้
กว่า
อ่ะข้าวราด
ยข้าวราดแกง
ข้าวแก
แกง
40
ข้าวแกงอย่างต่ำที่เจอมาที่มาที่รายการหรืออะไรเงี้ยก็
ง 40 หมดแล้ว
40
40อย่างต่ำ
กับข้าวกี่อย่างกับข้าวกี่อย่าง
อย่างเดียว
อย่างเดียว
กับข้าวอย่างเดียว40แล้วเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้โชคดีที่ผมอยู่บ้านกินแต่ไข่ดาวทอดเอง
อย่างเดียว ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง